ค่ะเมื่อเราซ้อมกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแต่งองค์ทรงเครื่องนั่นเองนะคะพี่น้องเออนี่ก็จะเป็นน้องๆทีมงานนะคะ สมาคมหนังตะลุงภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ เอื้อเฟื้อชุดการแสดงโดยมโนราดาทาวรสิ้นรัวนาดาสังแกะนั่งตะลุงประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ เป็นนาของนั่งลุงยิ่งแอนนาแต่แต่น้องแต่แม่นั่งแอนก็คือน้องของนั่งจำเนียนดาราสิ้นนั่นเองนะคะนี่นะคะอ่านายวัวนะคะนาดานะคะก็จะเป็นผู้ที่จัดการแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับน้องๆนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆนะคะน้องๆทุกคนก็ตั้งใจนะคะในการฝึกซ้อมแล้วก็แต่งตัวนะคะอีฉันก็แต่งตัวอายสวยเหลือเกินเอ้ยจุดนาดาพี่น้องเออนี่นะหนังตะลุงคนเมืองนครศรีธรรมราชกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่าใครต้องการหนังตะลุงคนก็สามารถติดต่อได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับคณะทีมงานนะคะเพื่อเราจะได้อนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมเอาไว้นั่นเองนะคะ และนี่ก็ด้านนี้เราก็ซูมไปนะคะ นี่ตัวตลกนะคะพี่น้องเออตามีดหมอตากี้ตาตาต้านกันเลยเลยพี่น้องเออคืนนี้จะสนุกสนานขนาดไหนพี่น้องเอออย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าตอนหนังตะลุงมนต์รักหนังตะลุงคนนะคะพี่น้องก็ แน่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 นี่หรือซี่หรือซี่พี่น้องเอออ่าหรือซี่เราร้อยกันเลยหรือซี่นั่งกุ้งนั่งกุ้งนะคะหน้านี่นางยักษ์พี่น้องเออนางใหญ่ใส่เสื้อไอ้ไรก็รักก็จัดการแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะโดย ช่างด้านะคะ มีชุดนะคะให้เช้าครบเซตนะคะ ในทุกเทศเทศกาลนั่นเองนะคะพี่น้องนะนี่ก็มาช่วยกันนะคะ ในนามสมาคมหนังตะลุงนครศรีธรรมราชหนังตะลุงคนนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็คอยติดตามผลงานได้ที่ทางโซเชียลของเราไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok YouTube นะคะหรือว่า Facebook ของนางหญิงแอนฝากกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกับทีมงานนะคะ The Movie หนังตะลุงฟิล์ม